สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมาสู่ไร่เจริญทรัพย์วังน้ำเขียวนะครับไร่องุ่นอันดับหนึ่งของภาคอีสานที่มีต้นพันธุ์หลายที่สุดและก็ราคาเป็นกันเองนะครับพี่น้องแถมวิธีการปลูกให้พี่น้องได้ปรึกษาอย่างต่อเนื่องทางเพจพร้อมนะครับพี่น้องและก็สามารถเข้ามาชมวิธีการปลูกได้เบิดสวนนี่สิบกว่าไร่นะครับอยู่หม่องนี้งดงามจริงๆครับพี่น้องครับแล้วก็มีสายพันธุ์บอกใหม่มื้อนี้มีแนะนำสายพันธุ์ที่เป็นเอาไปประกอบธุรกิจได้ดีเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนมันก่อนก่อนอื่นนะครับเอาครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคิดถึงองุ่นต้องคิดถึงเรานะคะ
ครับผม
ไร่องุ่นเจริญทรัพย์นะคะ
ครับผม
มาดูกิ่งพันธุ์ของเรานะคะ ตอนนี้พระเอกของเรายังมาแรงอยู่ก็ เอส สี่สิบแปด นะคะ
ครับ
ปลูกได้เงินจริงนะคะ แล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราจะแนะนำนะคะ ลิลลี่ค่ะ Lily of the Valley นะคะหอมค่ะ
ครับ โอ้สายพันธุ์ใหม่เหรอพี่
ใช่สายพันธุ์แบบมันก็มานานแล้วแหละ แต่คนเขายังไม่ได้นิยมปลูกกัน
ครับ
แต่เรายังปลูกทำเป็นอาชีพได้นะคะ สร้างรายได้ได้จริงค่ะ
อ๋อ ครับพี่ปุ้ยครับเริ่มต้นที่เท่าไหร่สายพันธุ์พร้อมปลูกแบบนี้ครับที่เราเห็นเนี่ย
มีหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็มีสองร้อยบาทค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าคนอยากจะประหยัด อยากสั่งเยอะๆ อยากไปปลูกทำลงแปลงจริง แล้วก็อยากไปชำเองก็มีกิ่งละห้าสิบบาทนะคะ
อืม
กิ่งละห้าสิบบาทนะคะ
แต่เอาต้องเอาแบบราคาส่งต้องเยอะหน่อย
ห้าสิบกิ่งขึ้นค่ะ
ห้าสิบกิ่งขึ้นไป
ค่ะ
โอ้โหก็ไม่เยอะนะครับราคาส่งของพี่ปุ้ยเริ่มห้าสิบกิ่งนี่ห้าสิบบาทนี่ถือว่าไม่เยอะ
อันนี้เนาะ ค่ะสายพันธุ์สายพันธุ์ออกง่ายออกดกอยู่ตอนนี้นะคะ
ตอนนั้นเป็นกิ่ง ครับ
ขายดิบขายดีเลยก็ยังมีอยู่ไบโคนัว
ครับ ใบขนัว
แล้วก็คานิวาน
ครับ
แล้วค่ะ แล้วก็วีเรตค่ะ
วิลเลจ
โอ้ออกต้น โอ้โห ดูค่ะ
โอ้มัน
มันง่ายขนาดไหนนะคะ
อือหือต้นนี้ไม่กี่เดือนเองนี่พี่ปุ้ย
อันนี้ปลูก ใช่ค่ะ ปลูกไม่มีเดือนนะคะ เมื่ออัปเดตเมื่อที่แล้วเพิ่งจะแตกนิดเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ดอกกำลังฟูฟ่องแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ใครจะนึกว่านึกว่าดอกสะเดาไม่ใช่นะคะ
ปา
โอ้โห ออกจนยอดไม่มีอะ
ดพี่ พี่ปุ้ยสายพันธุ์อะไรก่อนนะตัวนี้
วีเรตค่ะ
วิเลจมันมัน
ยาวไปจน
มันทำไมดอกมันขนาดนี้นะครับ
นี่นะคะ
โอ้เป็นพวง
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่หลอกนะคะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ
อื
ต้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะ
ม
ดูค่ะ
นี่นี่ครับไปนี่ไปนี่โอ้นี่เหรอพี่
ใช่ค่ะ
ต้นเต้าหัวไม่มือเอง
ปลูกใส่ในรองค่ะ
<laughs> โอ้
ปลูกใส่ในรองเนี่ยค่ะ
ครับ
อันนี้เราปลูกใส่ในรอง ปลูกข้างบ้านข้างช่องใช้พื้นที่เล็กน้อยนะคะแล้วก็ยื่นมากระจายด้านข้าง
ครับ
รู้สึกว่าจะออกทุกกิ่งเลยนะคะ
ทุกกิ่ง
ออกทุกกิ่งดอกนี่ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่อใหญ่
ช่อใหญ่เป็นกระจุกออกมาเลยทุกกิ่งเลยนะคะ
ครับ
ออกง่ายค่ะ ในฟาร์มที่เขาออกง่ายใครก็ปลูกได้นะคะ ใบก็ทานได้ด้วยเนาะ
โอ้ตัวนี้ที่ทานใบได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ ทานใบได้ค่ะ สายพันธุ์อีกหนึ่งสายพันธุ์
คุ้มเลยนะพี่ปุ้ย
อ่าอีกหนึ่งสายพันธุ์นี้เราปลูกข้างๆกันกับวิเรต
ครับ อือหือ
เรียกใบโคนัวค่ะ
นี่นะพี่ปุ้ย
ค่ะ ค่ะนั่นนะคะต้นของเขาค่ะ
แบบง่ายๆไม่ได้ทำอะไรโอ้โหไม่ได้ดูแลอะไรเลย
อ่า นี่ปลูกเป๊ะไปได้ขึ้นเลยค่ะสมมติว่าคนปลูกผักเป็นนะคะใครก็ปลูกองุ่นได้หมดนะคะ
ครับ ครับ อืม
เราไม่ได้ทำหลุมลึกนะคะ เราเหมือนเราเราทำแปลงเหมือนเราปลูกผักอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้ปลูกปุ๊บเอาดินคุยๆหน่อยนึงได้เลย
อ๋อพันใบขนัว
ใบโคนัวค่ะ ใบโคนัวนะคะดูดูดูดอกค่ะ
ใบใบขนัว อืมไฮโซมาก
ดอกยาวสวยค่ะ
ยาวยี่สิบกว่านะครับยี่สิบกว่าเซนน่ะ
ค่ะ
สวยมากเลย
ออกทุกกิ่งเหมือนกันนะคะขนาดตรงนี้มันล่มๆนะคะ
ออกทุกกิ่งเหมือนกัน
ยังออกทุกกิ่งเลยค่ะ
อ๋อนี่
ออกทุกกิ่งทุกก้าน
นี่ร่มไม้นะร่มต้นประดู่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังออก
ออกออกค่ะ ปลูกง่าย ออกดกค่ะ
อืม นี่คือปลูกง่ายอืม
ใครก็ปลูกได้ค่ะ อ้าว สายพันธุ์ทีนี้นิ้วมือแม่มดก็ปลูกได้นะคะโตไวค่ะ
ครับ ครับ
แล้วแม่มดเนี่ยจะเรียกลูกค้าเลย
ครับพาไปชมใกล้ๆนะครับ
เป็นราชินีเลย
ราชินี
อ่าราชินีเลย
ผมก็ชอบนะแม่มดนี่อร่อยมากครับ
นิ้วมือแม่มดปลูกเองทานอร่อยค่ะ เนื้อแน่นเนื้อกรอบเลยนะคะ
แม่มด อ่ากิ่งขนาดโอ้
นิ้วมือแม่มดต้นยาวๆเลยต้นยาวๆเลยนะคะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ แม่มดที่แบบยาว
ต้นละสามร้อยค่ะ เอ้ยต้นละสองร้อยพูดผิดค่ะ
อืม
โทษทีนะคะสองร้อยบาทค่ะ
โอ้สองร้อย ยาวเท่าที่เห็นนี้น่าจะประมาณห้าสิบเซนได้นะครับ
เนี่ยโอ้โหมีแต่ยาวๆเลยนะคะ
ถ้าถ้าทำมาเลือกเองเนาะ โอ้โหมี
ข้างในมีแต่ยาวๆเลย
มีแต่สวยๆรุ่นนี้
ค่ะค่ะ
แม่มดนี้สองร้อยพร้อมปลูก คือเอาไปเนี่ย
พร้อมปลูก
ต้องเตรียมดินก่อนไหมครับพี่ปุ้ย
อันนี้เหรอคะเราก็ทำดินเหมือนเราปลูกผักทั่วไปอะค่ะ
ครับ
ถ้าใครทำดินปลูกผักได้ก็คือปลูกได้หมดนะคะองุ่น
อ๋อ คือปลูกได้หมด
ค่ะ
โอ้แต่ต้นนี้สวยมากๆเลย
ค่ะ
แล้วฝั่งนี้คือพระเอกเราเหรอพี่
ค่ะ เอ สี่สิบแปดนะคะ
<laughs> พระเอกตลอดกาลเอสี่สิบแปด
โน้นค่ะด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ฉายไปทางด้านหน้านะคะ รอลูกค้าอยู่ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ค่ะยาว
เท่าไหร่ตัวนั้น
สองร้อยบาททุกต้นช็อปช็อปเลยค่ะมาเลือกเลยค่ะช็อปเลยค่ะ
โอ้ เท่ากันหมด ครับเดี๋ยวเราไปดูพระเอกกันทางฝั่งโน้นเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับเพิ่งจะออกไปพี่ปุ้ยเพิ่งจะบ้าน
ค่ะ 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 วัน <laughs> ค่ะค่ะ มาเรื่อยๆค่ะ
โอ้ เอาในกระถางก่อนพี่ปุ้ยขอในกระถางก่อนเท่าไหร่เนี่ย
ในกระถางก็ยังเป็น เอสสี่สิบแปดนะคะ
เผื่อผมมีรถเก๋งแบบว่าอยากเอาไปไม่เปื้อนรถอยากเอาไปแบบกระถางแบบนี้เลยปลูกได้เลย
อื ม เอาเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ จัดโปรนะ จัดโปรเลยนะคะ
ครับผม
คือสองร้อยบาทมาช็อปได้เลยค่ะ
ในกระถางนี้
ก็ให้สองร้อยบาท
โอ้โห
เดือนนี้นะคะ
คุ้มจริงๆโอ้กระถางละสองร้อย
ช็อปไปเลยค่ะ สวยๆเนาะ สวยๆเนาะ
สวย ดูช่อก่อนพี่
อืมอืมอืมดูยอดดูยอดสวยงามเลยค่ะ
บาง บางต้นมีดอกด้วย
อืม บางต้นมีดอกด้วยนะ
สองร้อยเท่านั้น
ใช่ค่ะ เราอัพให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเรื่อยนะนะ เปลี่ยนใส่กระถางให้ลูกค้าเนาะ
โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้หาที่ไหนไม่ได้
สวยๆสวยๆเลยค่ะ
สวยมากนี่คือ เอส สี่สิบแปด ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามีเวลาเราจะเปลี่ยนเป็นใส่กระถางนะคะ ให้ลูกค้าไปไปปลูกเนาะที่บ้านได้เลยนะคะ
ครับ โอ้
อันนี้มาเลือกได้เลยค่ะ
ครับผม
ในกระถาง
โอ้มีหลากหลายมากอันนี้
ในกระถางก็สวยค่ะ
อันสวยๆใหญ่ๆนี่ก็สองร้อย
สองร้อยนิ้วมือแม่มด
นิ้วมือ
กำลังเอามาโชว์ตากแดดนิดนึงให้รับอากาศหน่อยนึงเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ
โอ้โหดูดูเขียวมากเลย
<laughs> เอส สี่สิบแปด
ถาม
สวยค่ะ
เอส สี่สิบแปด ความสูงของกิ่งประมาณห้าสิบเซนแล้วแล้วก็หาไม่ได้หาไม่ได้เลยครับจริงๆ
ใช่ใช่สวยสวย
รุ่นนี้ และกิ่งไม่ใช่กิ่งเล็กๆนะครับนี่คือกิ่งใหญ่
นี่มารับแดดแล้วกำลังย้ายออกจากนอกแปลงมารับแดดค่ะกิ่งข้างในเราชำไว้เยอะนะคะ
ครับ
ชำไว้เยอะเลยแล้วเราก็ค่อยขยับออกมาเนาะขยับขยับออกมาเพื่อมารอลูกค้า
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีพวกงานเกษตรแล้วงานเกษตรเขาก็จะมารับของเราไปขายจำหน่ายด้วยเนาะค่ะ
อืม
ราคาส่งเราก็มีนะคะ
ครับ
คนที่มาซื้อไปปลูกเราก็มีแถมนะคะ ไม่ใช่ว่าเปี้ยทุกอย่างนะคะ
ครับ
แถมด้วยนะคะ
โหก็ก็คือได้สิทธิพิเศษต่างกันคนที่มามาซื้อปลูกเลยก็มีของแถมไป
ค่ะ เออของแถมไปคนที่ซื้อไปขายเราก็มีราคาแบบพิเศษเพื่อให้ไปได้กินกำไรเนาะใครก็ขายได้นะ
มีราคาโอ้โห
เอามาสมมุติเรามีหน้าสวน
ครับ
เราก็มารับต้นพันธุ์เราไปไปวางจำหน่ายได้เลยนะคะ
โอ้โหบ่าวศักดิ์ศรีอยากขายยังเลยแบบนี้
สร้างรายได้ได้เลย ค่ะใครโพส TikTok เป็นนะ TikTok นะ
ใคร
มารับไปได้เลยนะคะ
จริงจริงๆมี TikToker ที่ทำเกี่ยวกับโพสต์องุ่นไหมครับพี่โพสต์สายพันธุ์พวกนี้ขายมีไหม
มีมีอยู่ทางโคราชค่ะ น้องปาล์มเขามารับอยู่นะคะ
โอ
อ่าปาล์มบ้านสวนองุ่นเนาะ
้ อืมก็ถือว่าเป็นรายได้
อ่าอ่าเขาเขาเขามาเขาไลฟ์ขายบางทีเขาก็ไลฟ์ขายกลางคืนมั่งกลางวันมั่งแล้วแต่เขาไลฟ์ขายเขาก็เอาต้นพันธุ์ของเราไปไลฟ์ขายได้ค่ะ
ครับ อืมก็สามารถมารับมาเลือกได้แบบ
มาเลือกเอาเลยค่ะ
ครับ
มาเลือกเอาเลยค่ะ
ไวกิ้ง เอส สี่สิบแปด
ค่ะ มาดูนะคะ สมมุติว่ามันมีลูกแล้วหรือ
ออทัม
เอออ๋อทำกริดแล้วก็ซูเปอร์ซูเปอร์สวีท
ออทัมกรีด ซูเปอร์ซูเปอร์สวีท
ค่ะ ลิลลี่ ลิลลี่ก็ยังมาแรงนะคะ ลิลลี่เอาไปปลูกได้นะคะ
ลินลี่
สมมุติว่าองุ่น
โอ้ครับพี่
อ่ะ สมมุติว่าถ้ามันออกลูกออกช่อ
ครับ
ลูกค้าเอาไปปุ๊บ เราอยากจะไปเปลี่ยนใส่เข่งใส่กระถางใหญ่ๆเนาะ
ครับ
อันนี้มันก็เป็นลูกได้จริงนะคะ ออกลูกได้ทานได้จริงเลยนะคะค่ะ
ครับ
ได้ทานจริง ๆ เลยค่ะ
จริงๆแล้วเราเอาไว้ได้ไหมสำหรับสมมติว่าผมอยากอยากจะเอาลูกมันจะไปกินเลย
ได้ค่ะ เราปักเราปักเราปักไม้เอาไว้ได้ค่ะ
ครับ
บานดอกติดลูกได้จริงค่ะ
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่ามันมีลูกติดไปดอกติดไปน้องว่าเอาไว้ได้ไหมเอาไว้ได้ค่ะ
เอาไว้ ครับสามารถเอาไว้ได้
ทานได้ ใช่ค่ะ
นี่มาเลือกที่สวนหนึ่งจะได้แบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อือหือลินลี่
ลิลลี่
ไซมัสเราก็ยังมี
อืมใส่มัดก็มีค่ะ
ไซมัสนะครับ
<laughs> ใส่มัดก็มีค่ะ
เห็นบอกข่าวว่าที่จีนใส่ยาชุ่มที่นี่ไม่ใส่นะครับ
อ่า ปลูกเองทานเองนะคะ
ปลูกเองทานเองหอมมากเลย
สบายใจค่ะ
สบายใจ
สบายใจ สบายใจค่ะ
ครับผมอันนี้มีทั้งกิ่งเล็กที่ไอ้นี่แล้วก็มีกิ่งใหญ่กิ่งเล็กที่กำลังเริ่มชำเราก็มีให้เห็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
กำลังแตกหนุนยอดยาวยืดเลย
โอ้ ยอดฝั่งนี้
งามค่ะ
โคตรสวยเลยครับสวยมากๆโอ้ยนี่
อืม เดี๋ยวมานิดนึงเดี๋ยวมานิดนึง
ยอดเหลียวเป็นนิดนึงครับเข้าไปข้างในนิดนึง
อืม ใช่ แล้วถ้ามาที่นี่แล้วเราจะให้คำปรึกษานะคะ
ครับ
ลูกค้าได้ต้นพันธุ์ไปเราจะมียารักษาเบื้องต้นให้ด้วยนะคะแนะนำคำปรึกษา
ครับ
ใครยังไม่สะดวกซื้อถ่ายรูปไปเพื่อไปหาซื้อที่อื่นก็ได้นะคะ
อื
ค่ะ
ม
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็มีรอยแล้วมีรอยคนชิมแล้วล่ะค่ะสงสัยจะผ่านแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ตรงตรงตรงนี้พี่เขาปล่อยให้ให้คนมาชิมนะครับ
ผ่านผ่านหวานแล้ว ชิมโซโซฟี่ได้นะคะ
ครับ
คารินันลูกสีแดงเข้มเนี่ยก็หวานค่ะ
อืม
แบ็คโอปอปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ
ซื้อไปปลูกได้เลยนะคะ
อ๋อพร้อมพร้อมปลูกเหรือพี่ปุ้ย
ไว้ ใช่ค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แบ็คโอปอค่ะออกง่ายค่ะ
ครับ ครับ โอ้ อันนี้คือกำไรของคนที่มาชมที่นี่ด้วยก็จะได้ชิม
ช่อกำลังสวย ใช่ค่ะ เดี๋ยวสายพันธุ์นี้อีกสายพันธุ์นึงค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ
Double Black ค่ะเดี๋ยวจะให้ไปเลยนะคะอันนี้ใครไม่เคยปลูกก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกง่ายใช่ค่ะ
Double Black
อันนี้ทำน้ำสีเข้มมันจะดำปีเลยนะคะเวลามันสุกมันจะดำเข้มสวยเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
โอ้โห
นี่เขาก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
มี มีโชว์รูมให้ดูด้วย
อ่ากำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
แต่นี่คือ Double Black เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้เขาจะเป็นปลูกไว้ลงรถเขาจะพวกนี้จะเขาจะทนทาน
ครับ
เขาจะออกง่ายค่ะนี่แหละค่ะพันหมาเตะค่ะ ออกง่ายค่ะ
อืมโรงจอดรถโรงอะไรก็สามารถปลูกได้โอ้โห
อ่าลองจะรถก็ปลูกได้ค่ะ
แต่พวงมันก็ไม่ธรรมดานะพี่มันก็สวยนะ
ค่ะเดี๋ยวให้มันดำปีเลยมันสวยแล้วมันจะหวาน
แต่อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมที่เราเห็นสวยๆเนี่ย
รอความหวานนิดนึง ยังไม่สุกกำลังเปลี่ยนสี
โอ้ย
ไว้มะละกานะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะไว้มะละกานะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะปลูกรวมกันกับ Double Black ได้นะคะแล้วก็ปลูกกับ
อืม
Black Opal ได้นะคะต้นละหนึ่งร้อยนะคะมาซื้อกันเลยค่ะ
พันออกง่ายไหมพี่
ออกง่ายค่ะ
ออกง่าย
หนูก็ถือว่าปลูกที่นี่ก็ออกง่ายค่ะ
ครับ
ค่ะ ออกง่ายอยู่นะคะ
อืม
เนี่ยออกง่ายค่ะ
โอ้มีมีทุกสายพันธุ์แล้วแล้วก็รู้สึกว่าจะมีในกระถางแบบแบบกระถางที่อยากให้ฝั่งนู้นครับพี่ปุ้ย
ค่ะ อ๋อฝั่งโน้นฝั่งโน้นค่ะในกระถางเขาเรียกว่าเป็นองุ่นองุ่นทำค้างแบบมินิมินิมินิ
ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปชมถึงฝั่งนู้นกัน มินิ
มินิสำหรับปลูกกระถางเดียวแล้วเดี๋ยวจะทำหลังคาข้างบนเลยค่ะ
ครับ ถ้าใครมีพื้นที่น้อยๆข้างบ้าน
พื้นน้อยๆอืม
ต้องชม <laughs>
แบบในกระถางค่ะ
ครับ
ทางด้านนี้นะคะเพิ่งกำลังทำโครงสร้างไว้เดี๋ยวเราทำหลังคาใส่ทีหลังนะคะ
พี่ปุ้ยขาวๆนี่คือ
พลาสติกโรงเรือนนะคะมีจำหน่ายนะคะที่ไร่นะคะ
ความหนากี่ไมครอนครับผม
ร้อยห้าสิบไมครอนค่ะ
ราคาปล่อยไปเท่าไหร่
เมตรละร้อยสามสิบบาทนะคะในราคาเกษตรกรใครก็ทำได้เนาะอันนี้หน้าฟ้าหกเมตรนะคะเนี่ยอันนี้เขาพับซ้อนกันมาเฉยๆค่ะ
อืม ครับ อ๋อ
หน้าฟ้าหกเมตรนะคะ
ก็หน้ากว้างเท่ากับโรงเรือนทั่วไปที่เราเห็น
ใช่ใช่โรงเรือนโค้งที่เราทำเป็นอาชีพนี่แหละค่ะ
ครับผม โอ้ เราไม่ต้องไป เราเรามามีโอกาสแวะมาก็มาซื้อของแท้ที่นี่
เดี๋ยวมาดูมาดูค่ะมาดูค่ะตอนนี้เราปลูกองุ่นนี่เราเพิ่งลงดินไปเนาะ
อือหือ ครับพี่ปุ้ยครับ
เราเพิ่งลงดินไปแล้วเราจะทำค้าง เพื่อจะให้เขาห้อยด้านข้างอันนี้สายพันธุ์อนูต้า
อันนี้ อ๋อ
อนูต้าก็ออกง่ายนะคะผลเป็นสีแดงส้มนะคะสวยงามนะคะอนูต้านะคะ
ครับ ครับผมอนูต้าอืมกิ่งกำลังสวย
ค่ะ เนี่ยทำค้างไว้สามระดับชั้นเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราต่อไปเราจะทำหลังคาข้างบนนะคะเป็นโครงสร้างหลังคาที่เป็นแบบมินิ
ครับ
สมมติว่าหนูไม่มีที่หนูอยากปลูกเหมือนกันอ่ะหนูก็ซื้อกระถางใบใหญ่มาแล้วก็ทำเป็นโครงสร้าง
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เราก็มาซื้อผ้าเต็นท์ผ้าเต็นท์นะเม็ดละร้อยสามสิบเพื่อไปมุง
อ๋อ
ตัวนี้เห็นไหมคะได้แล้วเรามีองุ่นทานในบ้านแล้วค่ะ
ครับผม
อ่า
อืม มันไม่เปลืองพื้นที่เนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเราเรามีองุ่นของเราทานเองเนี่ยใบเราก็ทำทานได้นะคะใบเราไปห่อเป็นเกี๊ยวได้เป็นเขาเรียกว่าดองดองแล้วก็
ครับ ครับ
เอามาทานได้ค่ะ
โอ้ เนี่ยนี่ชัดมากนะครับ
อืม
ชัดมาก
ใช่ค่ะ
คือเป็นไอเดียที่เอาไป
เป็นไอเดียเดี๋ยวเราจะทำโชว์ให้ลูกค้าดูเนาะ
ครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกข้างล่างยังปลูกผักได้อีกเหรอพี่บุญ
ใช่เดี๋ยวเราวน <laughs> ปลูกผักทานได้ด้วย
<laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูแบบละเอียดที่ว่าการตัดแต่งการอะไรแบบนี้ยังไง
อ่าเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาตอนที่เราสอนตัดแต่งกิ่งเราก็จะสอนอีกค่ะ
เนาะ ครับ
ค่ะ สมมุติว่าใครอยากมาเรียน
อืม ครับ
โอ้อยากทำเป็นอาชีพมาแหละ
ครับผม
แถวนี้มีรีสอร์ทนะคะ ใกล้ๆนะคะนะคะ มาพักแล้วก็ตอนเช้าก็วิ่งรถมานะคะ มาเรียนกับเราได้นะคะ
เสียตังค์ไหมพี่
<laughs> ตอนนี้เรายังยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกที
ฟรีอยู่
ใช่เรายังฟรีอยู่
เหมือนเข้ามา
เหมือนเรามาเรียนในตัวก่อน
อ่า คือเราก็ปฏิบัติงาน แต่เราก็พร้อมที่จะบอก
ใช่แล้วก็สอนไปด้วยเลย
อ๋
สอนลูกค้าไปด้วยเลย
อ
เข้ามาเอาพี่หนูอยากเจาะตรงช่วงเนี้ย แล้วเราก็โทรมาเช็คเอา
ครับ
ตอนนี้เออ
ว่าตอนนี้ตัดแต่งกิ่ง
ตอนนี้ขั้นตอนไหนแล้วขั้นตอนไหนแล้วหนูอยากมาดู
ครับ ตอนนี้โชยจงโชยจิ๊บอยากเห็น
มามาที่
โอ้โห
อืม กดมาเลยไร่องุ่นเจริญทรัพย์ก่อนนะ
นาทีทองมากๆ
ไร่องุ่นเจริญทรัพย์สองนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยมาก ๆที่รีวิวให้ดู
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีครับ